ได้พระเครื่องมาสองกล่องเล็กๆเกือบสองแสนนะนะสองกล่องเล็กๆเกือบสองแสนถ้าปาเข้าไปแค่เนี้ยสี่แสนครับเนี่ยแค่กล่องอย่างเงี้ยสี่แสนบาทนะเอาว่าสะใจนี่หลวงพ่ออะไรครับ เราไปทำความรู้จักกับพระเครื่องที่เอามาแล้วได้ตังค์ผมคือพระอะไรแล้วมีในบ้านเราไหมถ้ามีในบ้านเราอ่ะไอ้ที่มันถึงยุคไอ้ที่มันได้ราคาไอ้ที่มันแท้อ่ะเป็นยังไงอ่ะนะครับบางทีแท้เหมือนกันแต่เป็นแท้ย้อนยุคไม่ทันหลวงพ่อเสกมันก็ไม่มีราคาอ่าแต่ไอ้ที่แท้ทันหลวงพ่อเสกอ่ะที่มีราคามันเป็นยังไงดูตรงไหน
K-Check แอปเช็คพระคุณภาพอันดับหนึ่ง ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี รู้ผลทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แท้ปุ๊บ รับฟรีทันทีใบเซอร์ดิจิตอลการันตีพระแท้ ใช้งานแอป เอส เค Check ตอนนี้ลูกค้าใหม่รับฟรีทันที หนึ่งร้อย บาท เพียงแค่เติมเงินครั้งแรก สองร้อย บาท
พระแบบไหนที่ได้ตังก็ต้องพระเก่าๆอันนั้นหลักการง่ายๆก่อนใช่ครับพระเครื่องที่มักจะมีราคาคือพระเก่ามันก็เหมือนของวินเทจนะครับช่วงนี้เห็นคนขายพระหลวงปู่แหวนเมื่อก่อนหลักพันตอนนี้หลักหมื่นกว่าบาทแล้วง่ายๆหลวงปู่แหวนเก่งครับอ่าแต่การเช่าหาก็ศึกษาก่อนสะสมไม่ได้ยากรุ่นไหนนะจำนวนการสร้างเท่าไหร่รุ่นไหนมีประสบการณ์จริงๆเพราะโมเมนต์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายครั้งครับพระเครื่องอ่ะถ้าราคาเหมาะสมกับ demand supply เดี๋ยวอย่างหนึ่งนะขอนะถ้าพระเสกพร้อมกันอย่าแยกบล็อกแยกได้กับบล็อกที่ไม่ได้เสกพร้อมกันถ้าเสกพร้อมกันอย่าแยกบล็อกครับหรืออาจจะแยกได้แต่อย่าไปแยกราคานะเป็นโอกาสแล้วนะที่สายหลวงปู่แหวนจะไปได้ยาวๆเพื่อเผยแพร่บารมีหลวงปู่ แต่ถ้าปล่อยให้คนนะ นะมาทำเป็นพุทธพาณิชย์ฉวยโอกาสก็จะไม่ต่างอะไรกับพ่อเอียปู่หงซึ่งพระหลวงพ่อเนี่ยท่านเก่งท่านดีอยู่แล้วผมถามว่าเมื่อท่านเก่งท่านดีที่ผ่านมาทำไมไม่อยากได้มาอยากได้ตอนมีกระแสอ่าแต่ก็แปลกพอมีกระแสนะเซียนหาขายแล้วเซียนที่ขายแขวนไหมอันนี้ก็แค่เป็นมุมมองความคิดแต่จริงๆผมบอกเลยว่าพระหลวงปู่แหวนดีครับดีมากเก่งมากศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วจริงๆพระท่านเนี่ยอยู่ในเพลงยอดรักมายาวนานแต่เพียงแต่ว่าผมอยากให้ศิษย์หลวงปู่แหวนนะอย่าไปอิงกับพวกระบบพุทธพาณิชย์โอกาสดีสำหรับพระเก่งๆพระดังๆเลยเป็นสไตล์ของผมด้วยนะการที่ไปเสาะหาพระดีที่ยังไม่แพง เอาขึ้นมาเผยแพร่ผมก็ชอบเก็บสะสมพระแบบนี้ปู่แหวนที่ผมเก็บมานานใช่ไหมโอ
ครับ
ผมมีผมนะเจอที่ไหนผมซื้อตลอด
ไม่ค่อยได้แบ่งด้วยเก่งเลย
อ่าแต่เมื่อพระปู่แหวนเนี่ยพระดีเนี่ยได้เข้าสู่การเป็นที่ประจักษ์ณเวลานี้นะผมก็อยากให้พัฒนาแบบยั่งยืนเผยแพร่และอนุรักษ์อย่างยั่งยืน นะโดยการที่ปกป้องไม่คล้อยตามไปกับกลุ่มพุทธพาณิชย์สดสดร้อนๆเลยก็จะเป็นอีกฐานหนึ่ง เฮ้ยพอแดงทั้งถุงเลยเขาไม่ได้อิด นี่เหรียญพ่อแดงเขาไม่ได้อีกทั้งถุงเลยอ่ะน่าสนใจไหมเหรียญสิริจันโทแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นเนื้อเงิน เห็นอยู่สำหรับชีวิตผมได้มาครอบครองอยู่เหรียญเดียวเราเป็นนักสะสมยังไงก็ต้องโดนของเก๊บ้างครับอาจารย์ไม่รอดอ่าแต่ก็ต้องแยกได้เก๊แท้ต้องแยกให้ได้ก่อนเลยอ่ะมีก็ต้องแยกให้ได้ชัดเจนมากที่สุดจะได้เก็บรักษาเฉพาะของแท้ไว้อย่างดีถ้าปนๆกันอ่ะเดี๋ยวเผลอๆถูกป่ะเนี่ย คนมาขโมยแท้ไปเราก็ไม่รู้ภาคเหนือก็นึกถึงปู่แหวนภาคตะวันตกนึกถึงพ่ออุตตมะโอ้ปีนี้พระ ไม่ใช่ว่าเพิ่งสร้างแล้วเอามาเผยแพร่พระที่ดังอยู่แล้วดีอยู่แล้วเนี่ยเอามาเล่นเนี่ยมันมั่นคงยาวนานผมก็เลยเอาปู่แหวนไว้สองเหรียญ นะปีสองศูนย์ อันนี้น่าจะเป็นโรงงานเดียวกับที่ สร้างเหรียญอาจารย์ฟั่นน่ะ โรงงานเดียวกันไหม นี่ปีสองศูนย์ พุทโธอารหัง นะธัมโมอารหังสังโฆอารหัง นี่เห็นไหมถ้าเราอ่านขอมออก นะก็จะรู้เรื่องในนี้ นะพุทโธอรหังนะสังโฆอรหัง นะธัมโมอรหังสังโฆอรหังนี่ ดอยแม่ปลังอำเภอพร้าวอ๋อไม่ใช่ สองเหรียญเลย ซึ่งถ้าเราดูเหรียญอาจารย์ฟั่นก็ต้องดูลมเนี้ย ใช่ก็แล้วถ้าใครศรัทธาปู่แหวนอย่าลังเลนะ คุณควรเก็บเสียตั้งแต่ตอนนี้เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะตอนนี้เก็บปลอดภัยยังไม่มีเก๊อย่าไปซื้อแพงให้เครียด ซื้อราคาสมเหตุสมผลตอนนี้การหาราคาพระเบื้องต้นหาประวัติพระเบื้องต้นมันหาง่ายศึกษาก่อนสะสมดีที่สุดก็ถ้าเราศึกษาก่อนอะสละเวลาไปศึกษานะเราจะเจอรุ่นเราจะไปเจอรุ่นดีๆอ่าเราจะไปเจอรุ่นดีๆที่บางครั้งอะเซียนพระไม่รู้แต่เรารู้ก่อนแล้วหาเก็บได้ถูกแล้วเวลาเอาข้อมูลมาเปิดเผยอะรุ่นดีๆนี่แหละ ถ้าข้อมูลดีกว่ารุ่นแพงๆรุ่นดีๆที่ยังไม่แพงก็จะแพงตามแล้วเราก็มีความสุขอยากชมชุดสี่แสนโอ้โหนะอาหารอากาศขับเครื่องบินเห็นผู้แหวนหน้านั่งบนสมาธิอยู่บนก้อนเมฆ อันนี้คือเรื่องราวประวัติกล้องนี้อะไรนะโอ้ทำไมอ่าเรื่องราวของปู่แหวนเอาง่ายๆว่าผมยังเก็บอ่ะ อ่าแต่ผมไม่เก็บในราคาที่ แพงเกินไปหรือแพงเกินจริงอยากดูไหมว่าเออไอ้พระแบบนี้จะมีอยู่ในบนหิ้งบ้านเราไหม แล้วถ้ามีแล้วอ่ะได้ตังค์มันหน้าตาเป็นยังไงแท้ดูยังไงอ่าถ้าพระในบ้านเนี่ยดูเนี่ยมีประโยชน์เด็ดอะระหังวัดสันเพชร อ่าไม่ใช่พระ ปู่เพิ่มสันเพชรหรอกครับนี่เก่ากว่าปู่เพิ่มเยอะ พวกดอยสุเทพหนึ่งห้าเล่นกันประมาณเท่าไหร่โหพี่จะถามเรื่องราคาผมเลยราคาพระนี่คือ ผมเจอถามราคาเจ้าของถ้าซื้อไหวผมก็ซื้อ
สวัสดี
อ่าอันนี้ถูกต้องขอบคุณครับหลักการง่ายๆ หลวงปู่แหวนเป็นเกจิที่ถูกบันทึก ในพระอริยสงฆ์เรื่องราวปาฏิหาริย์อ่ะโอเค เดี๋ยวเจอทั้งสองบอกครับโอเค นะ โชว์ให้ดูอันนี้เป็นพระที่พี่นากาลาเต้ส่งมา เห็นปุ๊บก็ว้าวเลยอ่ะ อายุเป็นร้อยปีแท้แน่ อ่า อายุเป็นร้อยปีและแท้แน่อ่าแล้วมีใครรู้บ้างเอา
นะ
ว่ามหาธาตุอ่ะ ว่าวัดสันเพชรอ่ะหรือว่าเป็นชื่อวัดเดิมในอยุธยาแล้ววัดสันเพชรในกรุงเทพอ่ะทำไมไม่มีซึ่งเคยมีอ่าแล้ววัดสันเพชรอ่ะ มาเปลี่ยนชื่ออีกทีก็คือวัดมหาธาตุนั่นแหละวัดสันเพชรคือชื่อวัดเดิมในอยุธยา พอเรามาตั้งเมืองใหม่กรุงรัตนโกสินทร์ ก็มีการมาตั้งวัดสันเพชรแล้วภายหลังอ่ะวัดสันเพชรก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดมหาธาตุซึ่งถ้ามาตั้งวัดชื่อวัดสันเพชรอ่ะจังหวัดนครปฐมก็ต้องมีความเกี่ยวพันกับเอาง่ายๆนะเรื่องราวของเชื้อพระวงศ์อ่ะดังนั้นไม่ต้องแปลกใจถ้านะการมาตั้งวัดสันเพชรต้องไปดูว่าวัดสันเพชรนครปฐมสร้างปีอะไรอ่าจะมีพระเครื่องเป็นพระสมเด็จอรหังเนี่ย นะเอามาบรรจุไว้มีความเป็นไปได้ที่ นะ วัดสันเพชรที่ถูกตั้งขึ้นที่นครปฐมเนี่ยอาจจะถูกตั้งโดยคนในกรุงเทพหรือว่ามีเรื่องราวเกี่ยวนะกับในนะกรุงเทพอ่าวัดศรีสันเพชรครับวัดเก่าๆในกรุงเทพส่วนมากนะมาจากอยุธยาใช่แล้วแล้วก็วัดสันเพชรแต่ตอนเนี้ย ก็คือวัดมหาธาตุนั่นแหละตั้งชื่อวัดสันเพชรเนี่ยอาจจะเป็นชื่อพระราชทานภายหลังนะแล้วแน่นอนครับนะอันนี้ขายข้อสันนิษฐานจากผมนะแล้วใครเป็นคนพระราชทานชื่อวัดสันเพชรวัดนี้ล่ะเดิมอาจจะไม่ได้ชื่อวัดสันเพชรเดิมชื่อวัดตาเพชรอ่าเอาว่าที่คนที่ พระราชทานนามว่าวัดสันเพชรเนี่ยเป็นใครล่ะไม่ชื่อเนี้ย ไม่ใช่ชื่อที่จะมาเรียกกันเล่นๆโอ้อ่าไอ้นิทานปรำปราจากชาวบ้านอีกเรื่องนึง แต่เอาเรื่องราวความเป็นจริงเป็นจังอ่ะชื่อเนี้ยไม่ใช่ชื่อที่ ชาวบ้านไม่ตั้งชื่อนี้ไปไปหาประวัติดูดีๆนะอ่าว่าวัดสันเพชรเนี่ยมีใคร มาพระราชทานชื่อหรือเปล่าโอ้โหกูมีเวลาอ่านไหมโอ้เออวัดท่าผู้เจ้าวัดแรกเป็นสังฆราชมาจากอยุธยาเอออ่าเห็นไหม นี่วัดท่าผู้เจ้าอาวาสองค์แรกเป็นสังฆราชมาจากอยุธยานี่เริ่มกระชับไปไหมหลวงพ่อสันเพชรพระพุทธรูปสำคัญนะวัดมหาธาตุใช่เดินเข้าไปดูขลังมากครับคุณต้องนครศรีนี่มันคือโมเมนต์การคุยที่ผมมีความสุขทุกวันทุกคืนเลยกล่องเล็กก่อนเปิดกล่องไหนก็ว้าวเหมือนกันอ่ะขอหัวใจรัวๆอ่าวัดมหาธาตุเคยเล่านามว่าวัดศรีสันเพชรเป็นวัดโบราณอยู่กลาง ระหว่างบรมราชวังกับ วังหลวงกับวังหน้า วันนี้ถ่ายรูปไปถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กไป อืม ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กไปอ่าก็คือเหรียญอะไรนะใครรู้มาในนี้มีเหรียญอะไรบ้างอีรุ่นแรก เหรียญรุ่นแรกปู่อินตอนนี้คนเทไปที่เหรียญปู่อินหมดเลยครับนะเหรียญหลวงปู่อินวัดโบสถ์สภาพสวยๆแทบไม่เจอแล้ว สวยๆตอนนี้สองแสนจะซื้อได้ไหม
ที่
แสนห้าที่ผ่านไปนานแล้ว
ที่เขา
ปู่อินสังวราชุ่มอ่าสังวราชุ่มวัดพลับอ่าสังวราชุ่มวัดพลับ วัดราชสิทธาหรือวัดพลับเนี่ยวัดเดียวกับที่สร้างสมเด็จอรหังหรือตุ๊กตาวัดพลับแท้ไหม อ่า นะตะกั่วเป็นร้อยปี นี่ตะกั่วเป็นร้อยปีไม่มีตัวเลขหาสวยไม่ได้แล้วอ่าจริงนะครับปัญหาของพระเก่าๆคือหาสวยไม่ได้เมื่อไหร่ที่มีสวยมาสักองค์หนึ่งนี่ไม่มีราคากลางเผลอๆแพงกว่าเดิมเท่าตัวก็มีคนนะเช่าเพราะว่าหาไม่ได้แต่ถ้าเป็นพระที่มีตัวเลือกเยอะๆที่นี่เอาแพงร้านนู้นยังมีถูกร้านนี้เอาแพงตรงนู้นก็ยังมีให้ซื้ออย่างเงี้ย พระแบบนั้นมีราคากลางคือพระที่ยังเหลือของอยู่แต่พระเก่าๆที่ไม่มีของเหลืออยู่ถ้าสวยแพงเลยผมไม่เจอสวยมา สามสี่ ปีแล้วอ้าวน้องแชร์บอกนะครับ มีจานไหมครับสังวราชุ่มมาพี่ฤาษีพุ่มพี่ฤทธีพุ่มอินเดี๋ยวไปส่องดูก่อน เนื้อหาถ้าจะดูปู่สุข ปู่เอี่ยม นี่ สูตรนี้ชัดเจน พ่อศิลป์เหรียญหล่อหายากเมืองราชบุรี อาจารย์ลงเฟซหายากคือ ปกจิ๋วพ่อพิมพ์อะไรเนื้อเงินโอ้พี่ติ๊กสุดยอดนี่ครับ โอ้โห อยากจะบอกว่า สภาพเนี้ยตั้งแต่เล่นพระมานะ นี่น่าจะองค์แรก แต่เล่นพระมานี่น่าจะองค์แรก
เรียกว่า
ก็สมัยก่อนเขาไปเล่นเป็นพ่อเงินบางคารนี่เล่นเป็นพ่อเงินบางคารเลยนะในสมัยก่อนนะพ่อห้องก็ไปเล่นเป็นพ่อเงินบางคารในในสมัยก่อนถ้าผมบอกว่าพ่อเงินบางคารเจอเยอะกว่าพ่อศิลป์นะองค์นี้สวยที่สุดในประเทศมีสองแบบแบบหนึ่งหลังเป็นยันห้ากับแบบหลังยันณลือชาเมื่อก่อนก็ไม่แพงแชร์เพราะว่าพระลาลีนะคนไม่ได้เปิดเผยข้อมูล
เหรียญที่ผมจะเห็นนะเนี่ยหาหายากจริง
แชร์รู้เปล่าว่า เหรียญพระแท่นที่แขวนกันอะเพราะสินเสกนะอันนี้สวยสุดในประเทศจริงๆหลังยันห้าถูกกว่าหลังยันณลือชาแบบนี้อ่านะหลังยันห้าถูกกว่าหลังยันณลือชาแบบนี้ท่านผู้เสกเหรียญพระแท่นไม่ว่านะรู้บอกว่าท่านเป็นหลานพ่อม่วงบ้านทวนเป็นหลานแท้ๆพ่อม่วงบ้านทวนนามตระกูลคงศิลป์ นะ อ่า เป็นหลานหลวงพ่อม่วงวัดเนี่ยแล้วเหรียญนี้ไม่เจอสวยครับอันนี้เป็นความรู้ของเรื่องโลหะอ่าถ้าคนที่เป็นเซียนพระจริงๆอ่ะอะไรที่ เป็นรายละเอียดทุกอย่างอ่ะมันเป็นทริคสุดท้ายของความชำนาญทำไมไม่ลงคลิปเต็มอ่ะทำไมไปลงไอ้ตัดเฉพาะไอ้คลิปการดมแล้วการดมเนี่ยมันก็คือประสาทสัมผัสอย่างหนึ่งที่ทำให้เข้าใจนะเล่นเครื่องรางต้องดมนะอ่าคุณไปดูเซียนเครื่องรางดิตะกรุดเบี้ยเนี่ยดมหมดอ่าสมเด็จหรือพระหลายๆอย่างก็ต้องดมเพราะอะไรว่ามันเป็นกลิ่นน้ำยาเออหรือว่ามันเป็นกลิ่นนะ ทินเนอร์กลิ่นของสีที่แต่งพระหรือเปล่าแต่ผมพูดไปก็ น่าจะเปลืองน้ำลายเก็บน้ำลายไว้ให้แฟนเพจผมดีกว่านะก็นะก็แค่บอกว่านะครับค่อยๆศึกษานะเออนะครับฉะนั้นประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ย เราใช้ในการนะเอามาประกอบ ทริคในการพิจารณาพระแท้เกได้หมดคือจะต้องบอกว่าคนน่ะ เอามันมีเหรียญย้อนยุคไงโอ
อืม
เอาเหรียญย้อนยุคอะไปเลื่อยให้เหลือซุ้มในแค่นี้แล้วก็เอาไป ต่อหูแล้วก็ขายเป็นปุภูท่าล่อผมบอกให้หมดนะพี่บ้านดินถามเพราะพี่บ้านดินเคยเห็นเหรียญจอบแบบนี้แล้วแล้วแล้วต่อหูของเชื่อม แล้วขายเป็นปูภูท่าล่อ จริงๆมันเป็นเหรียญพ่อศิลป์นะที่คนเขาเอาคนนิสัยไม่ดีเลยเพิ่มมูลค่า ไปตัดเอาเฉพาะด้านในแล้วก็ไปเชื่อมหูลบยันหลังขายเป็นปูภูใช่พวกพวกพ่อตาดหรือปุโททองคำอ่ะ นะไอเบสิกง่ายๆใช้ตามันยังดูไม่เป็นเลย คงจะคงจะไม่เข้าใจไอทริค นะเบื้องสูงเกี่ยวกับการต้องดมกลิ่น นะ ถ้าเป็นเครื่องรางเนี่ยถ้าเป็นกลิ่นยูนิเทนกลิ่นทินเนอร์นี่จบเลย
หมายก็เนื้อทองแดงกับทองเหลืองกินต่างกันยังไง
ต้องลองดมครับนะคุณถึงจะรู้ปะโอเค
โอ้ราคาเพราะสิ่งครับ
ขอลาพระสินครับไม่รู้ว่าสวยกว่าในหนังสือหรือเปล่านะโอไงเนี่ยเนี่ยเหรียญในหนังสือผม ไม่สวยเท่าองค์เนี้ย เออองค์นี้เพื่อนๆว่าเท่าไหร่แล้ว ถ้ามีแบบนี้ในบ้านถ้ามีสวยแบบนี้ในบ้านนะผมสตาร์ทให้พระเปล่าๆนะห้าหมื่น อ่ะอันนี้ ไม่ใช่คอนเทนต์สินรางวัลโอ้ ไม่ไม่เจอในวงการนี้น่าจะประมาณสักห้าปีได้แล้วอ่ะสามองค์นี้ นะจะเท่าไหร่ก็ช่าง ต่อไปอีกกล่องหนึ่งถ้าเจอในบ้านเห็นไหมเออ นะแล้วก็จะมีแบบยันนะลือชากับยันห้านะยันห้าถูกกว่า
อืม
ถ้ายันนะลือชาแบบนี้แพง สามองค์แสนกว่าอ่ะโอเค นะสามองค์แสนกว่าพร้อมจะชมอีกกล่องแล้วหรือยัง เห็นไหมความสุขคือมีพระ
สามโมงสอง
นี่องค์นี้มีจานสะใจ นะเอาว่าสะใจ คนติดตามชมไลฟ์วันนี้อยู่ นี่หลวงพ่ออะไรครับ แปดสี่ เหรียญเจ็ดรอบ นี่ เหรียญเจ็ดรอบแล้วเหรียญนี้มีจาน โทมัสทองคำแล้วเหรียญนี้มีจานครับ พิเศษ เรียบไหมทองคำเรียบตึงไหม
ตึงดิเลี่ยมดิ
ฮะ
เรียบตึง
เรียบตึงนะ ทองคำนี้เรียบตึงนะ
ครับ
ไม่มีรอยถอดนะ
ไม่ไม่มี
ไม่บวมไม่เบลอนะ
ไม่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 
โอเค
เพราะว่ายิ่งนิ่มยิ่งยิ่งต้องตึงต้องแบนปั๊ม
อ่ะสี่องค์
นึกถึงวิสาวนี
เหรียญนี้มีจานเรา อะไรที่มีจานอะนะเราไม่สามารถที่จะนะให้หลวงพ่อท่านอาจารย์ให้เราได้แล้ว
พอว่าน้ำหนักทองเจ็ดกรัมนิดๆนะ
เยี่ยมครับ ได้คุยกันเพลินแน่ ได้คุยกันเพลินแน่นอนครับที่เป็นตะกรุดไปกลับเนี่ยตะกรุดดอกคู่เงี้ยนะ เขาเรียกว่าตะกรุดไปกลับไปแล้วจะไม่ตายกลางทางผมก็ยังต้องมีใช้ติดกระเป๋าติดตัวนะตะกรุดไปกลับขอบคุณครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะส่วนนี้ตะกรุดสาริกา
เอ้ามีพ่อทาเลยที่ก็บอกพ่อทา
อ่ะมาเดี๋ยววางโชว์กันตรงนี้
โอ้โหพ่อทา
โหนี่สวยมาก ประเด็นคือองค์นี้สวยมาก นี่ นี่ บางคนที่รู้ว่านี่คือวราบพิตรนี่ไม่ธรรมดานะ เห็นป่ะอันนี้เป็นแหวนนะที่ยังไม่ได้ม้วนเข้าไปต่อ
ตอนเพื่อนเขาทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ นะแล้วตีอย่างนี้เสร็จอ่ะเขาก็ตัด
อ่า
พอตัดเสร็จเนี่ยก็ม้วนไปต่อข้อด้านหลัง
ม้วน เหล็กกลมๆก่อนแล้วก็ม้วนกับเหล็ก
ใช่ ปีแปดสามอ่ะคือครั้งแรกแปดหนึ่ง
อืม
นี่ฮะแหวนวราบพิตรสองสี่แปดสามป่ะพระเครื่องอ่ะ
ก็ทำ
ถ้าเรามีความรู้นี่โหองค์นี้
น้าส่องแกะแกะหน่อยแกะส่องให้
นี่เนื้อยาจินดามณี
ฮะ
องค์แรกที่เห็นในชีวิต นี่ครับ เนื้อยาจินดามณีแล้วดูพิมพ์ จะบอกว่า บูบุญก็กระไรอยู่
ทำไมครับ
พ่อรู้ไหม ถ้าปู่บุญเอาพระพ่อทามาพระที่หล่อแล้วมาถอดได้ชัดขนาดนี้หรอกเนี้ยต้องเอาบล็อกมากดเลยอ่ะเพราะอะไรเขียนว่าการดูพระพ่อทานะนะคุณจะบอกว่าเอาดูนะจะมีเส้นอ่ะผ่าตรงนี้
เขาก็น่าจะทำจริงด้วยนะ
ผ่าที่เข่า นะรอยรอยรอยเว้าอ่ะจากอกฝั่งเนี้ยเว้าเข้าไปลึกฝั่งนี้ เห็นไหม มีเส้นเป็นร่องคาดตรงนี้ตรงฐานพระอาทิตย์มีรอยยุบลักษณะคล้ายตัวเอ็ม อันนี้คือคือพิมพ์ที่ผมเรียกว่าต้องเอาบล็อกมากดเลยอะ ประเด็นนะต้องไปแกะดูว่าเนี้ยแท้ที่แท้แน่อันนี้คือ ถ้าถอดไม่ได้ชัดขนาดนี้เนี่ยต้องเอาบล็อกพ่อทามากดเลย ดูทั้งองค์ไหมครับตังอ่ะอยากซื้อบ้านหลังใหญ่เหมือนกันก็ทำได้มีตังอยากซื้อรถหรูก็นะซื้อได้มีตังอยากซื้อของมันก็ซื้อได้แต่ถ้ามีตังจะได้พระเครื่องที่ทรงคุณค่าเหมือนกันนี้นี่
เนื้อถ้าเก๋ต้องเลิกเล่นพี่เขาบอกเก้า
ส่วนแบบนี้เดี๋ยวขึ้นมาหน้าจอก่อนอันนี้ไม่ใช่ร้อยปีนะ แบบนี้ห้าร้อยปีขึ้น แกะชมเนื้อยาจินดามณี
โอ้โหเนื้อเดียวก็ปูบุญเลยว่ะ
ฮะ
จริงๆนะ
ก็จริงปู่บุญนั่นแหละแต่ประเด็นคือว่าปู่บุญน่ะศิษย์พ่อทา
เนื้อเดียว
แล้วในความนัยยะหนึ่งคือเฮ้ยโอ
ไม่รู้ว่าเนื้อเดียวปูบุญเลย
เอางี้ปู่บุญน่ะเป็นลูกศิษย์ที่คอยทำพระให้พ่อทาเปล่า อ่าสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่คือปู่บุญเนี่ยลูกศิษย์ที่ทำพระให้พ่อทาหรือเปล่า
เนื้อปูบุญบอกเนื้อปูบุญ แต่อาจจะเป็นเพราะทาก็ได้เพราะว่า
พ่อบุญปู่บุญโอแต่ตอนเนี้ยเวลาเราเจอองค์เนี้ยเราเราเราจะไขคำตอบได้ยังไงรู้ไหมโอโอเห็นพระพิมพ์ขี้นกเขาเป้าไหมที่เอาเนื้อพระกูเก่ามาเทอะ
อะเหรอ อ่า
แล้วมันชัดมากในความเป็นห้าเหลี่ยมอะในความเป็นห้าเหลี่ยมไม่ได้เอาพระพ่อทามาถอดนะเผลอๆบล็อกพระพ่อทาอยู่กับปู่บุญ
ใช่เป็นลูกศิษย์
แล้วเผลอๆปู่บุญเนี่ยจะเป็นลูกศิษย์ที่ ช่วยพ่อทาสร้างพระเป็นแรงงานสร้างพระพ่อทาก็เหมือนปิดตาปู่นาคปิดตาปู่ดีที่ปู่จันเป็นลูกมือทำอะ
เป็นไปได้ แต่ออกนี้ดูง่ายมากเลยเนื้อ
เอาว่าบล็อก พระเครื่องพ่อทาเนี่ยเผลอๆอยู่กับวัดกลางบางแก้วอันนี้ไม่ต้องส่องเลย
โอ้โหแท้ตาเป้าผมบอกเลยแกออกมานี่แท้แน่นอนเลย
ฮะ อ้าวใครอยากส่องพาไปดู
เขาทาเท่าไหร่ครับนะ
เห็นเนื้อแล้วเป็นไง ต้องบอกว่า พิมพ์เนี่ย ล่องฝั่งนี้ลึกเข้าไปก็ล่องฝั่งนี้เนี่ยมีเส้นผ่าที่บ่าลงมาผ่าที่หัวเข่าเห็นไหมฮะแขนคมชัดลึกอันนี้ไม่ได้ถอด อันนี้ต้องใช้บล็อกพทากดเลยถ้าแสดงหลังไม่เหมือนได้จะบล็อกหน้ามาไง อันนั้นคือปู่บุญเนี่ยโอ ได้บล็อกหน้ามากดเลยไงนะได้บล็อกหน้ามาหลังเปลี่ยนถูกต้องพอแกะมาเนี่ยชัดเจนเลยคือนี่พระปู่บุญคนที่เคยนะเห็นเนื้อยาปู่บุญแท้ๆอันเนี้ยนี่คือแท้ตาเปล่าเลย ขนแล้วเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์นะเดียวกับนะ เอาบล็อกนะเหรียญหล่อพ่อทารุ่นแรกมากดไอ้ก็คือทำไมปู่บุญน่ะทำพระเอาพระกุมาเทที่เขาเรียกว่าตะกั่วขี้นกเขาเป้าอ่ะเป็นเป็นพิมพ์พ่อทารุ่นสอง เป็นห้าเหรียญตอนเนี้ย เรารู้อยู่แล้วว่าปู่บุญเป็นศิษย์พ่อทาแต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นคือปู่บุญน่ะเป็นเป็นศิษย์ที่ช่วยพ่อทาสร้างพระด้วยหรือเปล่าเพราะคุณอย่าลืมนะนะพระอุตรการบดีทามรณภาพสองสี่ห้าเก้านะผู้ที่รับอุตรการบดีต่อจากพ่อทาคือปู่บุญนะอ่าผู้ที่รับอุตรการบดีต่อจากนะ พ่อทาคือปู่บุญนะ ก่อนที่ปู่บุญน่ะ จะขึ้นไปรับพระพุทธวิถีนายก และอุตรการบดีไปตกอยู่ที่หลวงปู่สุขวัดห้วยจระเข้ผมมีหลวงพ่อทารุ่นสามสงสัยอยู่ว่าเป็นปู่บุญหรือของวัดหลักห้า นะไม่ต้องสงสัยครับนะพระบุญวัดหลักห้า ได้พายเรือมาตามคำสั่งของพระอาจารย์ล้อมอธิการวัดหลักห้า ให้มาบอกเรื่องการนะจะนะทำงานฉลองโรงเรียนศรีพรหมินทร์ เมื่อมาถึงวัดพะเนียงแตกนะเกิดฝนตก นะจึงได้นะจำวัดอยู่ที่วัดพะเนียงแตกหนึ่งคืนพร้อมกับตอนเช้าได้พระพิมพ์สามเหลี่ยม นะและ นะพระพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะ หนึ่งบาทพระเอากลับไปช่วยแจกในงานฉลองโรงเรียนศรีพรหมินทร์ นะปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า
สามเหลี่ยมก็คือหยดน้ำนี่แหละ
อ่าก็ความหมายคือว่าพระนั้นอ่ะเป็นสมบัติดั้งเดิมของวัดพะเนียงแตกอยู่แล้วนะไม่มีการเทหล่อที่วัดหลักห้าหรือวัดปราสาทสิทธิ์นะได้ไปจากวัดพะเนียงแตก ทั้งหมดทั้งสิ้น พอทารุ่นสองก็มีเนื้อยาจินดามณี มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมยังไม่เคยเห็น นะครับ